กดหัวใจกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อนๆเรามีรถอัปเดตเข้าใหม่ทุกวันและวันนี้ Ducati Diavel 1260S ตัวท็อปสุดคันนี้ปี 20 กับ 2,800 กิโลแล้วเราเปิดไว้ 579,000 บาทเพิ่ง service ของเหลวมาแล้วยางหน้าหลังเปลี่ยนใหม่ยังไม่ถึง 200 โลเลยนะครับใครถูกใจตามมาดูได้เลยครับ ใหม่คันนี้ล้านกว่าบาทนะครับมากับสีเทา Sandstone Grey นะครับนี่ ปั๊มเบรก Brembo เป็นโช้คหัวกลับนะครับกันลมหน้า Evotech Performance รวมถึงกันลมเครื่องด้วยนะครับนี่ รอจบกันไปกัดหม้อน้ำ Evotech Performance นะครับ นี่สวยใสไร้ที่ติถัง wrap มาด้วยนะครับนี่จะให้ดูนิดนึง wrap มาอย่างดีกันรอยนะครับสวยงามมากๆนี่กันลมเครื่องใหม่ๆใสๆ นี่ ดูน้ำมันเครื่องกันหน่อยยางหน้าหลังเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับใช้งานยังไม่ถึง200เลยนะครับ Pirelli Rosso 4นะครับ รถพร้อมใช้งานของแท้ระดับ 2,800 กิโลนะครับนี่โช้คหลัง Öhlins sub tank มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับดูจานกันหน่อย ใหม่ทุกจุด กริปทุกจุดมาดูเลขไมล์กันหน่อย ปึ๊บ ปุ่มเปิมใหม่กิฟไม่มีลอกนะครับนี่ 2,854 กิโลนะครับนะฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย โอเค และสำหรับใครที่สนใจนะครับอีกครั้งอีกทีนะครับ 579,000 บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับลูกค้าท่านไหนมีรถสวยไม่ได้ใช้งานนะครับส่งรูปรายละเอียดมาในช่องทาง inbox ได้เลยนะครับเรารับซื้อถึงหน้าบ้านขอให้รถสวยจัดไปได้เลยนะครับสวัสดีครับ